เด้อเดนี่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 เอานะเห็นรถนะกินรถนะ กินแล้วนะน่ต <icos> <bağ> ิดเขาเขาตัวใด้วะคุณใส่เออเจ้านี่เขาเหรกินแล้วนะเห็ดเฮ็ดก่อนมีจังส่วนกินกับอันนี้จอนอวยเนาะที่จอนจังขาดจอนแจีวมะเขือนะไม่เข้าเนี่ยเจีวมะเขือเขาสีแบงเอา กินกาแฟนมโดงแน่ตูดวยสุบแนวน้องนม้ต่นดีอเนาะมานเนกินเออแป๊บนึ่งนี่มันโบเบิร์ดมันบอเบิดกะยับกะไก่ไกกันใจน นางเคนเดิมาเด้อ